ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะตื่นเต้นจังเลยคนเยอะมากเลยอะมาฟังอะไรกันนะคะ เอ้เดี๋ยวก่อนนะมาฟังอะไรกัน มาทำอะไรกันคะให้โดนหลอกมาเลย ก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะก้อยค่ะ ก้อยชื่อรสริน พรชื่นค่ะปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็อยู่ในธุรกิจประกันหลายปีแล้ว แล้วก็มีเจ้าของสำนักงาน ดี โอ โซนระยองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ระยองค่ะ ค่ะ ก็ต้องเล่าก่อนว่า ก้อยเชื่อว่านะคะทุกคนอยากจะจับเบี้ยใหญ่ขายเคสใหญ่อ่ะต้องเล่าก่อนว่าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะก้อยเองเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีอ่ะแล้วเรามาอยู่ระยองแปลว่าเราไม่มีฐานตลาดเลยเนาะใช่ไหมคะก้อยเกิดแล้วโตที่จังหวัดกาญจนบุรีเรียนนครปฐมแล้วก็ย้ายมาอยู่ระยองไม่ใช่เลยค่ะติดผู้ชาย ผู้ชายเขาอยู่ที่ไหนเราก็ต้องอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็มาสร้างครอบครัวที่นี่ก็คือมีลูกสองคนแล้วก็เองเนี่ยเอาจริงขอเล่าประวัตินิดนึงใครเคยดู Twilight Show บ้างคะอ่ะต่อยแต่ต่อยก่อนเชื่อไหมก้อยเองเนี่ยเขียนเรียงความชิงทุนเป็นเด็กไทยสี่คนแรกที่ไปออก Twilight Show เป็นเด็กเรียนดีแต่ยากไร้ โอ้โหจนจัดเออจนมากเราก็มาอยู่ระยองใช่ไหมคะไม่มีฐานตลาดเราก็สำคัญก้อยเองมีลูกชายสองคนไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลระยองโรงพยาบาลรัฐแล้ววันนั้นค่ะเราถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมลูกเราจะต้องอยู่ที่นี่อ่ะแล้วเราเองคนที่แบบสวย
สวย
หน้าตาดีอ่ะทำไมต้องมีชีวิตแบบนี้ใครเคยถามตัวเองปะ มันใช่ที่ที่ฉันควรจะอยู่หรอโรงพยาบาลระยองลูกฉันควรจะอยู่หรออันนั้นนะคะเป็นคำถามแรกที่ก้อยถามตัวเองแล้วก้อยตัดสินใจซื้อประกันให้ลูกก้อยด้วยเบี้ยสามหมื่น จากวันนั้นแปดปีที่แล้วนะคะแล้วเราก็ไม่มีฐานตลาดเราแค่รู้สึกเฮ้ยประกันลูกมีแล้วดีเราอยากจะพาลูกเข้าเอกชนวันนั้นนะคะก้อยก็แนะนำเพื่อนสิบคนปรากฏเดือนนั้นปิดคุณนุ้ยสามแสนไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ดีเนาะ เล่าแบบนี้เพราะอะไรคะให้ทุกคนรู้ว่าเหมือนที่คุณคิมฟางพูดอะคือขอให้เราแบบ dress up ตัวเองทุกวันแล้วเราเชื่อว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีขอให้เราออกไปหาลูกค้าค่ะใครก็ตามแต่ที่อยู่บนท้องถนนเราเป็นลูกค้าเราได้หมดเลยว่ามี เอฟ ซี ถ่ายวิดีโอให้ด้วย น่ารักผู้ชายค่ะแล้วก็เด็กเสื้อน้ำเงินนะคะ รักแม่มาเชียร์แม่ด้วยแล้วก็พี่จะบอกว่าคือพอจุดวันนั้นนะคะพอเราเก็บเบี้ยสามหมื่นก้อยเองเป็นคนที่อยากจะเติบโตในธุรกิจนี้ก้อยถามคำถามตัวเองมาตลอดเฮ้ยถ้าเราอยากจะเก็บเบี้ย
เบี้ยสามแสน
จะเก็บ
จะเก็บเบี้ยสามล้าน
เราต้องไปหา
ลูกค้าที่ไหน
เคยคิดปะหรือว่าเราจะเก็บสามหมื่นไปตลอดชีวิตแหละสบายสบายพอเพียงเพียงก้อยแบบไม่ต้องการอะไรมากมายสามหมื่น happy แต่ก้อยไม่ก้อยมองว่าเราอยากจะเก็บสามแสนแสนสามล้านก้อยเลยถามเลยค่ะว่าแล้วลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์สามแสนสามล้านเนี่ยเขาต้องเป็นคนแบบไหน อ่าเขาต้องเป็นคนที่แบบกินชาชัก หรือว่ากินสตาร์บัคเอ๊ะหรือว่าต้องเป็นคนที่แบบเฮ้ยขับรถเอ่ออะไรนะเมื่อก่อน Mighty X อ่ะใครรู้จักมั้งคะหรือขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม หรือเป็นพนักงานประจำกินเงินเดือนหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ พอก้อยเริ่ม list มาเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยกลุ่มลูกค้าที่มันเป็นความท้าทายสำหรับเราเนี่ยคือกลุ่มเจ้าของธุรกิจถูกต้องไหมคะเพราะว่าเจ้าของธุรกิจอะรายได้เขาอะปีหนึ่งอะหลักสิบล้านหลักร้อยล้านดังนั้นถ้าเราอยากจะเก็บเบี้ยใหญ่ได้เราก็ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเลยเป็นคำถามกับก้อยว่าโอเคงั้นเจ้าของธุรกิจเขาจะซื้อประกันด้วยอะไร อ่าเพราะว่าตัวแทนประกันนะคะในชีวิตเขาอะก้อยว่าเยอะแยะมากมายที่เดินเข้าไปพี่คะช่วยหนูซื้อหน่อยนะหนูจะปิดสปีดพี่คะช่วยหนูหน่อยก้อยว่าเยอะมากเลยอะก้อยขายประกันใช่ไหมคะก้อยไม่เคยง้อไม่เคยขอ อ่ะก้อยขายด้วยผลประโยชน์ลูกค้า ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้รายเล็กคือค่าใช้จ่าย รายใหญ่คืออนาคต เราอยากมีอนาคตกับงานนี้เราจะต้องมองลูกค้ารายใหญ่ค่ะ คิดตามไหมแล้วก้อยก็ list เลยค่ะว่าคุณสมบัติลูกค้ารายใหญ่เป็นอย่างไรบ้างที่บอกเช่นอย่างก้อยขายการเงินเนาะขายลูกค้าลูกค้าการเงินใช่ว่าลูกค้าจะต้องมีรายได้เกินปีละห้าสิบล้าน ก้อยถึงคุยด้วย น้อยกว่านี้ก็ไม่คุยกันเสียเวลาไม่มีเงินไม่คุยเวลาจำกัด เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือแบบ inner ในใจนะแต่ว่าจะไปพูดลูกค้าไม่ได้นะใช่ปะ inner ในใจฉันหรือว่า กรรมการต้องเป็น single owner คือเป็นกรรมการท่านเดียวหรือสองท่านถ้าเยอะกว่านี้ เอาง่ายสมมตินะพี่ก้อยไปนั่งคุยกับห้าท่านเนี้ยสามท่านเนี้ยโอเคอีกสองท่านเนี้ยไม่โอเคคิดว่าโครงการจะไปต่อได้ปะ ใช่ ดังนั้นยิ่งกรรมการน้อยยิ่งดีค่ะแปลว่าเป็น single owner หรือเป็นแบบเฉพาะสองคนเป็นธุรกิจครอบครัวตัดสินใจได้เลยอันเนี้ยยิ่งดี เห็นช่องปะต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าคุณสมบัติลูกค้าเราจะมีอะไรอีกเช่นอะไรอีกอ๋อ แล้วก็มีเช่นยกตัวอย่างนะคะมีกำไรเฉลี่ยย้อนหลังสามปีเกินหนึ่งล้าน แปลว่าลูกค้ามีเงิน เราจะคุยกับเฉพาะคนที่มีเงินค่ะเพราะว่าต่อให้เราเข้าไป present น่ะแล้วลูกค้าบอกว่าคุณก้อยคะโครงการดีมากเลยแต่ว่าปีนี้ติดลบปีนี้ธุรกิจแบบยังกู้เงินอยู่เลยครับเออดอกเบี้ยในงบการเงินยังจ่ายดอกเบี้ยเฉลี่ยประมาณแบบเดือนละล้านปีนึงสิบสองล้านเขาจะเข้าโครงการของเราไหม ไม่เข้า และสำคัญสุดค่ะ ธุรกิจต้องเป็นธุรกิจที่ เจ้าของลงทุนเงินในวันแรก แล้วเขาอ่ะก็เป็นกรรมการที่เป็นกรรมการบริหารบริษัทนั่นหมายความว่าเงินน่ะมันเป็นเงินของเขา เขาไม่ได้เป็นกรรมการที่ถูกว่าจ้างมาแล้วบริหารธุรกิจ ยกตัวอย่างนะสมมติพี่ก้อยลงเงินล้านหนึ่งทุกคนในห้องลงเงินล้านหนึ่งรวมเปิดบริษัทเป็นสองล้านใช่ไหมคะ แล้วสมมตินะเงินมันเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น เป็นสักสองร้อยล้านคำถามคือเราจะเอาเงินเราซึ่งเราลงวันแรกค่ะเงินพวกเราล้านหนึ่งเงินพี่ก้อยล้านหนึ่งกลับสู่กระเป๋าตัวเองได้ไง ช่วยคิดนะ นึกออกปะนอกจากการจ่ายเงินเดือนถูกปะอาจ่ายเงินเดือนกรรมการทุกคนต้องมีเงินเดือนจ่ายโบนัสจ่ายสวัสดิการแล้วจ่ายเงินปันผลแต่ว่าหนูก็ยังเห็นช่องทางอื่นที่เอาเงินออกจากบริษัทไม่ออกหาไม่เจอ
พี่เอาเงินออก
เล่าให้หนูฟังหน่อย อ๋อพี่ก็หยิบเงินไปเลยน้องก้อยปีนี้สามล้านอีกปีนึงสามล้านอีกไปสิบปีสามสิบล้านพอบัญชีบันทึกไม่ได้เป็นเงินกู้ยืมกรรมการ ถูกต้องไหมคะแล้วเดี๋ยวนี้ เอ ไอ นะมีระบบ อาร์ บี เอ คือ Risk Based Analysis เอาข้อมูลมาจับปัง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 กรมพัฒน์กรมสรรพากรกรมที่ดินปัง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 โอ้โหข้อมูลแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะล่าสุดพี่รู้ไหมหนูนะเป็นบุคคลธรรมดาหนูว่าหนูยื่นภาษีตรงไปตรงมาหนูอ่ะไปขอคืนภาษีสามหมื่นหก ของพี่ก้อยเลยนะคะปรากฏว่าสรรพากรย้อนหลังไปสามปี อันนี้คือช็อกเลยนะถึง get ว่าลูกค้าบอกว่าคุณก้อยครับคืออย่าไปยุ่งกับสรรพากรเลยค่ะคือถ้าเกิดว่าแบบแบบนี่ขนาดมั่นใจว่าตัวเองทำถูกนะสรรพากรย้อนไปสามปีคือก้อยเองก็เหมือนแบบเป็นคนที่เราเรารักสวยรักงามเนาะไปสมัคร แอมเวย์ ซิตี้มันถือเป็นรายได้รวมหมดเลยค่ะกลายเป็นว่า Big Data มาจริงๆนะก้อยขอภาษีคืนสามหมื่นหกโดนจ่ายเพิ่มไปเจ็ด
สองสอง
โอ้โห ซีดเลยปะ เราคิดดู บริษัทที่เป็นบริษัทจำกัดเขาเสียภาษีเป็นล้านลูกค้าก้อยบางทีหกล้านถ้าขอคืนอ่ะพี่คิดว่าเสี่ยงไหมคะ เออขนาดหนูอะหนูว่าหนูแบบทำตรงไปตรงมานะพี่หนูว่าแล้วยังไม่รวมนะโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนปีหนึ่ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนูบอกสมกรว่าพี่หนูไม่มีเงินนะคะก็พยายามเอาบัญชีที่แบบไม่มีเงินนะพี่เห็นป้าหนูมีแค่ แปดพัน ต้องจ่ายค่ะไม่มีเงินก็ต้องจ่าย ดังนั้นถ้าวันนี้มันมีโครงการที่พี่จะเอาเงินออกจากบริษัท แล้วมันถูกต้อง แล้วมันบันทึกบัญชีได้ ไม่ต้องห้าม พี่ว่าโครงการดีๆแบบนี้ถ้ามีพี่สนใจไหมคะ ลูกค้าก็แบบอะไรอะน้องก้อยอะไรอะ โอเคงั้นพี่ ฟังหนูนะคะแล้วพี่จินตนาการตามนะคะ สรรพากรมองว่าค่ะ เราเองที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะเป็นคนที่ทุ่มเททำงานเพื่อองค์กร แล้วเงินที่เราลงไปเนี่ยคุณมีสิทธิ์เอาออกได้ผ่านช่องทางช่องทางเดียวคือเบี้ยประกัน อ่าเบี้ยประกันนั้นหมายความว่า คือเราอะค่ะมีสิทธิ์เอาเงินออกจากบริษัทผ่านเบี้ยประกันผ่านโครงการ corporate Policy คือโครงการกรมธรรม์นิติบุคคลนั่นแปลว่ามันเป็นช่องทางธรรมชาติ แอบเห็นไหมคะเห็นเหมือนก้อยปะเป็นช่องทางธรรมชาติในการเอาเงินออกจากเงินกิจการเข้ากระเป๋ากรรมการแบบถูกกฎหมาย แบบนี้ชอบไหมคะ <laughs> โอเคแต่ก่อนจะเล่าแบบนี้ต้องเล่าก่อนว่าก้อยเนี่ยก็ล้มเหลวนะล้มเหลวคือก้อยอะค่ะโฟกัสในการตามหาสิ่งที่เราเชื่อว่ามันมีอยู่จริงคือลูกค้ารายใหญ่ ด้วยการจัดสัมมนาคือก้อยเนี่ยเป็นศิษย์เอกอาจารย์บุญชัยเลยเรียนอาจารย์บุญชัยมาประมาณสิบแปดล้านรอบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเชื่อป่ะ <laughs> แต่เรื่อยๆเนี่ยพอเรียนครั้งครั้งที่แบบครั้งที่สิบเก้าล้านจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นก้อยเชื่อว่าทุกคนต้องเรียนค่ะต่อให้แบบวันนี้เรียนไปเข้าใจแค่สไลด์หน้าแรกก็ต้องเรียนก้อยเหมือนกันก้อยเรียนอาจารย์บุญชัยเยอะมากแล้วก้อยก็เป็นศิษย์เอกก้อยจัดสัมมนาวางแผนภาษีค่ะสำหรับเจ้าของธุรกิจในระยองจัดมาต่อเนื่องสามปีเชื่อป่ะปีแรกปีสองอ่ะเป็นปีที่มันแบบล้มเหลวมากเลยอ่ะล้มเหลวคือก้อยจัดนะปีหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ครั้งมีลูกค้ามานะแต่ปิดการขายไม่ได้ เชื่อปะมีลูกค้ามาฟังแต่ว่าก้อยก็ยังเชื่ออยู่ค่ะว่าสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์พอปีที่สองเริ่มทำทำเหมือนเดิมแต่ว่าก้อยเองเริ่ม present แบบประกัน อ่าเริ่ม present ว่ามันช่วยธุรกิจยังไงพอปีที่สองคือปีที่แล้วค่ะก็เริ่มมีลูกค้าทำแต่ก็ไม่ได้เยอะเบี้ยแบบสามแสน สองแสน ห้าแสนแต่เชื่อปะ สิ่งที่เราเชื่อค่ะว่ามีอยู่จริงอะจนกระทั่งปีนี้ค่ะก้อยอะเก็บเคสลูกค้ารายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคือเบี้ยประกันสามล้าน จากการทำแบบนี้ เห็นไหมคะว่าระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อะแต่ถ้าเราเชื่อว่ามีอยู่จริงอะแค่เราต้องรอลูกค้าที่ใช่ด้วยการจัดสัมมนาค่ะซึ่งคอนเซปต์ในการจัดสัมมนาคือก้อยก็จะให้อาจารย์บุญชัยเนี่ยมาบรรยายเรื่องการวางการวางแผนบัญชีภาษีสำหรับเจ้าของธุรกิจ ก็จัดประมาณครึ่งวันอ่าแล้วก็ช่วงแรกเป็นอาจารย์บุญชัยแล้วก็เป็นเบรกคือเราจะรู้ดีเลยค่ะว่าอาจารย์บุญชัยเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบข่มขู่ <laughs> ข่มขู่ลูกค้า <laughs> จนลูกค้ากลัวแล้วพอแต่มันได้ผลนะคะแล้วพอสุดท้ายเนี่ยก้อยเองเนี่ยก็จะ present แผนประกันที่เข้าไปช่วยลูกค้า แล้วเวลาเรา present นะคะเรา present ชัดเจนเลยว่าแผนการเงินเนี่ยจะช่วยบริษัทยังไง ประหยัดภาษีไปเท่าไหร่ แล้วตัวบุคคลธรรมดาได้อะไร เงินคืนไม่เสียภาษีเป็นเงินเท่าไหร่ สมมติจ่ายสองล้านแลกจ่ายสองล้านแลกแบบยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี concept ในการคุยใช่ไหมคะ แต่แค่จะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนแบบยังคิดอะค่ะและยังไม่เริ่มอะเชื่อป่ะมันยังไม่สำเร็จอะในวันที่เริ่มทำอะคุณต้องแบบทำไปคิดไปทำไปคิดไป จนมันตกผลึกเป็นวิธีการของตัวคุณเอง อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเคแล้วก็ทำธุรกิจเนาะจากการที่ก้อยทำงานกับเจ้าของธุรกิจอะทำให้เรารู้ว่าในการทำธุรกิจอะค่ะมันต้องมีกำไร เหมือนเราเป็นตัวแทนเนาะเราทำงานเราก็ต้องต้องการเงินเนาะต้องการกำไร ซึ่งในงบการเงินค่ะเรียกว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยคือรายได้หักกับรายจ่าย เป็นกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีถูกต้องไหมคะแปลว่าเราเนี่ยในฐานะเจ้าของกิจการน่ะมีหน้าที่หาค่าใช้จ่าย หาต้นทุนเพื่อทำให้เราเนี่ยมีกำไรน้อยลงเพื่อเสียภาษีน้อยลง เพราะลูกค้าทุกคนนะคะไม่อยากเสียภาษีแล้วจากการที่ก้อยหาข้อมูลมานะคะก้อยโฟกัสลูกค้ากลุ่มนี้เพราะอะไรเชื่อไหมว่าประเทศไทยเองอ่ะมีลูกค้าเสียภาษีอ่ะเป็นแบบไซส์แบบหมื่นอ่ะหมื่นล้านบาทอ่ะก้อยไม่คาดหวังเยอะขอสักสิบเปอร์เซ็นต์นะเป็นลูกค้าก้อยมันคือแบบตลาดที่มันน่าทำมากๆเลยอ่ะเออแล้วคำถามคือเวลาที่เราทำธุรกิจเนาะมีกำไรเพื่อเสียภาษีเรามีหน้าที่หาค่าใช้จ่ายพี่รู้ไหมเมื่อก่อนอะค่าใช้จ่ายอะค่ะมันเป็นการจ่ายทิ้งจ่ายทิ้งคืออะไรคะพี่มันคือไม่ได้คืนอะพี่จ่ายเงินเดือนพนักงานพี่เคยได้คืนปะ เคยปะ ไม่เคยเออแถมบางบางบางทีทำงานเป็นปุ๊บลาออกถูกต้องไหมคะหรือว่าพี่จ่ายแบบค่าเช่าพี่เคยได้คืนปะ พี่พี่จ่ายอะไรบ้างช่วยเล่าให้ก้อยฟังหน่อยจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นใช่ค่ะ รายจ่ายหลายๆตัวเป็นรายจ่ายทิ้งที่พี่พี่จ่ายแล้วพี่ไม่เคยได้คืน แต่ตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นรายจ่ายก้อนแรกและก้อนเดียวที่พี่จ่ายเก็บก็ได้ แล้วมันได้คืนดีไหมคะ แปลว่านอกจากธุรกิจพี่มีกำไรเนี่ยแบ่งกำไรมาเก็บสิคะแบ่งมาเก็บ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 ไว้เหมือนพี่แบบเขียนเขียนเช็คให้ตัวเองอะเหมือนพี่เก็บเงินให้ตัวเองอะมีกำไรก็เก็บไว้แล้วสำคัญสุดค่ะพี่รู้ไหมลูกค้าที่ก้อยเจออะ ลูกค้าเตรียมจะขายกิจการลูกค้าอายุประมาณห้าสิบห้า เขาเล่าให้ก้อยฟังว่าในวันที่เขาจะขายกิจการอะเวลาที่เป็นบริษัทอะทุกอย่างเป็นสินทรัพย์ของบริษัทขายเข้ามาถือเป็นรายได้ของบริษัทพอมีรายได้ก็ต้องไปเสียภาษีถ้าวันนี้พี่ยังไม่วางแผนที่จะแบบปิดกิจการหรือวางแผน exit อะสุดท้ายกำไรทั้งหมดที่อยู่ในบริษัทอะก็ต้องรอจ่ายปันผลเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าก่อนหน้านี้พี่เสียภาษีไปแล้วยี่สิบบวกสิบเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ แปลว่าสรรพากรเขาเปิดช่องให้พี่เอาเงินออกอะเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายก่อนภาษีอะ เออพี่สามารถสร้างต้นทุนได้ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแปลว่าการเข้าโครงการพี่เซฟไปแล้ว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ ไม่คุ้มยังไงคะ อ่ะอันนี้คือข้อแรกนะคะข้อที่สองค่ะสักครู่นะคะ โอเค แล้วก็ต้องมีสภาพคล่องที่ดี นั่นหมายความว่าเราทำธุรกิจนะคะสำคัญสุดคือ cash ก็จะบอกลูกค้าเสมอว่า cash is a king คือกระแสเงินสดคือพระเจ้า เราจะรู้ดีค่ะว่าโควิดเนี่ยผ่านมาแล้ว สามถึงสี่ ปี ธุรกิจที่ไปต่อได้คือธุรกิจที่มีสภาพคล่องมีเงินสด ดังนั้นการที่เราจะทำแผนประกันนะคะที่มันตอบโจทย์สภาพคล่องเงินสดอ่ะก็เองโคตรแอนตี้ประกันเลยพี่ ประกันโดยเฉพาะประกันพื้นฐานนะ ที่ไม่มีสภาพคล่องเป็นเงินสดยังไงน้องก้อย แปลว่าอะไรคะเมื่อก่อนซื้อประกันกันอ่ะจะใช้เงินอ่ะพี่ต้องกู้เงินใช่ปะเสียดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ใช่ปะกู้เงินแปลว่าไม่ใช่เงินของพี่นะคะ แต่มันมีแผนการเงินตัวหนึ่งอ่ะที่มันเป็นสภาพคล่องเงินสดตลอดเส้นทาง พี่จะใช้เงินพี่ไม่ต้องกู้ ซึ่งแผนเนี้ยค่ะมันเป็นแผนสำหรับเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะไม่ใช่ใครก็ได้ที่ซื้อ ดังนั้นวันนี้ค่ะจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ก้อยเข้ามาคุยกับพี่ แล้วข้อสำคัญค่ะ คือต้องเสียภาษีที่เหมาะสม คือสมเหตุสมผล หมายความว่าพี่มีรายได้เยอะเลย พี่ไม่เสียภาษีก้อยว่าไม่ make sense การเข้าร่วมโครงการค่ะ ไม่ใช่ไม่เสียภาษี <laughs> อ๋อนี่ยังพูดไม่จบเลยนะ <laughs> แต่เหลือเวลาห้านาที ไม่ใช่ไม่เสียภาษีนะคะ แปลว่าการเข้าโครงการเนี่ย เราเสียภาษี แต่ว่าเสียยังไงเพื่อให้ตัวเราอ่ะได้ประโยชน์สูงสุด บริษัทได้ประโยชน์สูงสุด โครงการนี้ไม่ใช่การเลี่ยงภาษีนะคะ คือการทำให้มันถูกต้อง ขอได้ไหมคะ อะไรที่มันแบบดำๆเทาๆเอามันออก แล้วเอาใบเนี้ยไปใส่แทน เพื่อให้มันถูกต้องอ่ะ อนาคตอ่ะ เผื่อลูกหลานพี่อ่ะ พี่ทำธุรกิจอ่ะ พี่ก็ต้องการส่งต่อใช่ไหมคะ ขอให้ส่งต่อสิ่งที่มันมั่นคงและมันถูกต้อง เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหา แล้วข้อสุดท้ายค่ะ ต้องไม่มีปัญหากับตัวเอง ลูกค้าก้อยหลายรายมาก ล่าสุดเลยค่ะ คือเอาเงินบริษัทออกไป เป็นรถบ้าง เป็นคอนโดบ้าง เป็นที่ดินบ้าง แล้วคุณพ่อเกิดไม่อยู่กระทันหัน เชื่อไหมคะว่าคุณพ่อเนี่ย นอกจากหนี้สินของบริษัทแล้วอ่ะ คุณพ่อยังทิ้งปัญหาเงินกู้ยืมกรรมการอีกประมาณ สามสิบ ล้าน แปลว่าอะไร คุณพ่อหยิบเงินไปใช้ แล้วเป็นหนี้บริษัท สามสิบ ล้าน คนที่ต้องรับภาระต่อคือใครคะ ลูกเขาใช่ เห็นไหมคะว่าในการทำธุรกิจอ่ะ ดังนั้นต้องไม่มีปัญหากับตัวเอง ไม่มีปัญหากับครอบครัว ถ้ามันมีโครงการที่ตอบโจทย์ ที่มันจะทิ้งเงินไว้คนข้างหลัง ให้ธุรกิจได้ไปต่อได้ แล้วเป็นโครงการที่มันได้ประโยชน์ทางบัญชีและภาษี สำคัญสุดค่ะ มันเป็นสภาพคล่องเงินสดให้กับพี่ได้ พี่คิดว่าโครงการแบบนี้ถ้ามันมีพี่สนใจไหมคะ ไม่ทราบว่าปัจจุบันพี่อายุเท่าไหร่แล้วคะเอาห้าสิบค่ะคุณก้อย ได้ค่ะ เดี๋ยวนัดหน้าก้อยขออนุญาตเข้ามานำเสนอแผนการเงินอีกรอบนะคะ ง่ายปะ มันง่ายมากเลยอะเพราะก้อยก่อนหน้านี้ก้อยทำเรื่องยากมาแล้วไง <laughs> มันยากจนแบบยาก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 แต่เชื่อไหมถ้าวันหนึ่งอะพอเราทำเรื่องยากๆอะค่ะมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายเพราะเราทำมันทุกวันน่ะ เออแต่สุดท้ายอะคนน่ะจะล้มเลิกมันไปก่อนเพราะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือความเชื่อค่ะ ความเชื่อว่าเราทำได้ความเชื่อว่า เราอะจะสำเร็จแล้วความเชื่อว่าเฮ้ยลูกค้ารายใหญ่อะมีอยู่จริงขอให้คุณเชื่อแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ corporate Policy เนี่ยจะบอกว่าอย่างที่ก้อยพูดมาเนี่ยมันคือบทที่ก้อยใช้กับลูกค้าจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตามโครงการแล้วค่ะโครงการนี้สรรพากรมองว่ากรรมการอ่ะเป็นคนที่แบบประเมินค่าไม่ได้เนาะคือเก่งมากๆเลยอ่ะสรรพากรเลยไม่ได้แบบต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ประเมินค่าเอาไว้ว่าบริษัทหนึ่งต้องทำเท่าไหร่ คือหลายๆคนถามก้อยมากเลยว่าเอ้ยมันมีงบมีเกณฑ์ไหมไม่มีค่ะเพราะสรรพากรไม่กล้าประเมินเพราะกรรมการเป็นบุคคลที่ประเมินค่าไม่ได้แปลว่ามันไม่มีเกณฑ์ว่าบริษัทหนึ่งต้องทำเท่าไหร่พี่จะรู้ดีที่สุดว่าพี่ควรทำเท่าไหร่ หมายความว่าไงคะหมายความว่ากระแสเงินสดสภาพคล่องอะไรก็ตามแต่เขาจะรู้ดีที่สุดว่าเขาจะต้องจ่ายกับเราปีละล้านสองล้านสามล้านได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ โอเคแล้วก็สำหรับก้อยแล้วอ่ะพอเราขายบนงบการเงินน่ะก็จะบอกลูกค้าเสมอว่าประกันชีวิตเป็นรายจ่ายบริษัทได้เพราะว่าเจ้าของธุรกิจทุกคนน่ะต้องการรายจ่ายถูกต้องไหมคะเดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยเห็นไหมเหลือแค่ประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาเดี๋ยวนั่งวิ่งหารายจ่ายกันอยู่แล้วถ้าบินบินเนี้ยมันเป็นรายจ่ายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะทำไมพี่ไม่จ่ายล่ะคะสักล้านหนึ่งสองล้านไม่เสียหายนะคะ สำคัญสุดค่ะประกันชีวิตเป็นสินทรัพย์ ในกรณีที่เป็นนิติบุคคลน่ะคือทรัพย์สินของบริษัทอะใครมีสิทธิ์คนแรกคะ ไม่ใช่เรานะเจ้าหนี้ เจ้าหนี้มีสิทธิ์คนแรกในทรัพย์สินของบริษัทแต่โครงการนี้ค่ะมันเป็นการสร้างสินทรัพย์ก่อนภาษีเป็นการสร้างสินทรัพย์ก่อนเจ้าหนี้แปลว่าเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับสินทรัพย์ตัวนี้เขาจะฟ้องได้แค่เบี้ยที่จ่ายมาแล้วเท่านั้นทุนประกันที่หักจากเบี้ยไม่สามารถฟ้องชำระหนี้ได้ค่ะ แปลว่าโครงการนี้เป็นการสร้างสินทรัพย์ก่อนภาษีที่มีมูลค่าสูงที่สุด แล้วก็ อันนี้ขออนุญาตนะคะในฐานะที่ก้อยเป็นแบบ brand ambassador ของสินค้า Unit Link ก็ต้องบอกว่า Unit Link อ่ะสำหรับใครที่มีแล้วอยากให้ขายใครที่แบบยังไม่มีอ่ะอยากให้สอบเพราะอะไรปะเพราะใครที่ก็เวลาก้อยไปเจอลูกค้าก็จะบอกเสมอว่าหนูไม่ชอบประกันพื้นฐานเพราะว่าจะใช้เงินต้องกู้เสียดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ พี่เชื่อไหมหนูไปเจอลูกค้าปีที่แล้วอ่ะเขาจ่ายเบี้ยประกันปีละห้าล้านแต่ปีนี้ไม่สามารถจ่ายไหว เงินห้าล้านปลิวเลยค่ะเผาทิ้งเล่นแต่แผนการเงินที่ออกแบบมาสำหรับเจ้าของธุรกิจปีแรกนะคะถ้าส่งไปแล้วปีที่สองไม่ไหวมันยังมีสภาพคล่องที่เป็นเงินสดอาจจะได้ไม่เต็มนะได้คืนดีกว่าไม่ได้สำคัญสุดค่ะสามารถลดเพิ่มความคุ้มครองและสำคัญสุดค่ะคือสามารถถอนเงินบางส่วนออกมาได้มันจะมีแผนการเงินไหนเนี่ยที่เรายังสามารถถอนเงินโดยที่เรายังมีความคุ้มครองเหมือนเดิม อ่า หมายความว่าไงคะสมมตินะ ไม่ต้องเอาอะไรมากเหมือนโควิดอีกรอบนึงอะสามปีมีโควิดลูกค้าก้อยบอกว่าน้องก้อยครับพี่ต้องการถอนเงินในพอร์ตสักสามล้านอ๋อในพอร์ตพี่มีห้าล้านค่ะถอนสามล้านได้ไม่ต้องกู้เอาสามล้านไปประคองธุรกิจไปจ่ายเงินเดือนพนักงานไม่ต้องกู้แบงก์แบบนี้ดีไหมคะ เห็นปะดังนั้นทุกคนที่มี ไอ ซี ต้องไปขายถ้าไม่ขายก้อยขายนะคะ <laughs> ลูกค้าอยู่ไหนบอกก้อยหน่อย <laughs> ชี้เป้าหน่อย ค่ะแล้วก็ สำคัญคือปีที่สองเป็นต้นไปหยุดพักชำระเบี้ยได้ด้วย เหมือนลูกค้าที่เล่าไปอ่ะถ้าเกิดเป็นประกันพื้นฐานนะคะมันไม่มีเงื่อนไขหยุดพักชำระเบี้ยแปลว่าเขาส่งไปห้าล้านอ่ะมันเผาเงินทิ้งเล่นเลยนะคะแต่ Unit Link อ่ะปีที่สองเป็นต้นไปอ่ะลูกค้าสามารถหยุดพักชำระเบี้ยได้ลูกค้าบอกว่าน้องก้อยครับพี่ต้องการเอาเงินไปซื้อโรงงานซื้อที่เพิ่มทำได้ค่ะพี่เดี๋ยวพี่มีเงินเมื่อไหร่ค่อยกลับมาชำระเบี้ยโอเคปะ แล้วก็สุดท้ายค่ะปรับสัดส่วนการลงทุนด้วยความเสี่ยงตามต้องการปัจจุบันนี้เรามีกองทุนยี่สิบเอ็ดกองทุนมีกองทุนที่ผลตอบแทนดีมากเอาง่ายว่าลูกค้าลงทุนกับเราอะนอกจากได้ insure คือ in คือประกันแล้วอะลูกค้ายังมีเงินที่ไปลงทุนต่างประเทศหนึ่งกองหนึ่งพอร์ตลูกค้าสามารถมี asset ประมาณห้าร้อยกองอะมันทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ยนะคะถ้าเกิดพี่ไปซื้อแบบส่วนตัวต้องซื้อกับหนูเท่านั้นนะคะโอเคปะ <laughs> มันหมดเวลาแล้ว <laughs> เหลือถามตอบไหม โอเคค่ะหมดเวลาแล้วเป็นถามตอบแล้วกันนะคะคิดว่าน่าจะพอได้ประโยชน์กับทุกคน ค่ะ ขออนุญาตที่เกินเวลา <laughs> ขอโทษ อนุญาต โอเคค่ะ
ขออนุญาตหนึ่งคำถามนะคะด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็วิชาการที่เข้มข้นของเราในวันนี้ค่ะ
อ่าหนึ่งคำถาม เจ้มจนมาก
แต่ว่าหลังจากจบการบรรยาย พี่ก็ยินดีที่จะตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมีคำถามขอให้เป็นหลังจากจบการบรรยายนะคะ ค่ะ
โอเคหนึ่งคำถามนะคะ เชิญเลยค่ะ
ยกมือได้เลยค่ะโอเคค่ะ
ครับ อ่าอยากถามว่า เวลาเข้าไปคุยกับกรรมการเนี่ยครับหรือว่ามีนักบัญชีของบริษัทอะครับอยู่ด้วยครับ มีวิธีการพูดคุยยังไงให้นักบัญชียอมที่จะเปิดใจฟังเกี่ยวกับ corporate เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเขาจะบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค ก้อยให้แนวทางแบบนี้นะคะ คือก้อยมีทางนักบัญชีที่แบบ say yes คือเห็นด้วยกับ say no ถ้า say no อะค่ะ ก้อยก็ไม่ไปต่อ อ่าไม่ไปต่อด้วยเหตุผลว่า คือ คือลูกค้าก็เยอะมากอะจนก้อยแบบไม่ได้มีเวลาจะมานั่งแบบเปลี่ยนใจเขา <laughs> นึกออกปะแต่ว่าสำหรับคนที่ say yes หมายความว่า คืออย่างบางทีเขาบางบาง ครั้งหนึ่งนะคะ ก้อยนัดเจ้าของธุรกิจที่ไม่รู้จัก แล้วก้อยบอกว่ามีบัญชีไหมคะ ถ้าถ้ามีบัญชีให้บัญชีเข้าด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปลงค่าใช้จ่าย แล้วพอเราพูดอะเรารู้สึกว่าคือมันต้องเจอคนที่ใช่อะก็รู้สึกว่าบัญชีที่ใช่อะเขาจะมีวิสัยทัศน์เหมือนเรา ส่วนคนที่ไม่ใช่อะแปลว่าเขายังไม่มีวิสัยทัศน์ค่ะเราไม่คุยด้วย แล้วเราไม่เปลี่ยนใจคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์มันเสียเวลา อ่ะคือคนที่ใช่หมายความว่าเฮ้ยน้องก้อย พี่คิดว่ามันโอเคนะ จนจนจนแบบเขามาสอบเป็นตัวแทนนะคะ อ่า แล้วเป็นตัวแทนกับเรา ก็รู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คือเรามีหน้าที่หาคนที่ใช่อ่ะสำหรับก้อยอ่ะ คนที่ไม่ใช่เราไม่คุยเราเสียเวลา เพราะว่า คือเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจคนมันยากนะ ยากปะ เออยากใช่ค่ะ แล้วสำหรับก้อยอ่ะ เวลาที่บัญชีเป็นสกังอ่ะก้อยจะรู้สึกว่า เจ้าของบริษัทอ่ะไม่ใช่คนที่แบบ คือคนตัดสินใจคือเจ้าของไม่ใช่บัญชี ถ้าคุณให้บัญชีมาตัดสินใจอ่ะคุณก็ไม่ใช่เจ้าของบริษัทอ่ะเราไม่คุย ดังนั้นก้อยไม่เคยเจอปัญหาว่าไปต่อไม่ได้ด้วยบัญชี เพราะเวลาคุยค่ะ ก้อยคุยกับเจ้าของแล้วจบ เขามีหน้าที่สั่งบัญชีว่าโอเคเดินหน้าต่อตามนี้ เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เริ่มจาก สามร้อยในละเอ้สามหมื่นในราคาทุนนะคะ สู่ สามล้านด้วยความอยากจากการขายพนักงาน สู่การขายเจ้าของธุรกิจ ด้วยการนำเงินจากธุรกิจสู่กระเป๋าเจ้าของธุรกิจ ขอบคุณวิทยากรคนสวยนะคะ